โอ้ยนอนเฝ้าแม่เย็บหมอนนะครับทุกคนแม่ยังเย็บหมอนไม่เสร็จเลยนะครับ พุ่นน่ะมันนอนเฝ้าแม่มันเย็บหมอนแหน่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเจ้ากระเบิงมันเนี่ยพุ่นน่ะ จนนอนจนหลับไปแล้วน่ะ ตกใจเสียงเว้าก็เลยตื่นขึ้นมาใหม่ <laughs> โอ้ยเราอ้วนเอ้ยนอนตากพัดลมพุ่นน่ะ อืม ความสุขของหมาขาสั่น เสียงอะไรลูก
เดี๋ยวป้าเก็บตากผ้า
เสียงเสียงป๊าป๊าต้องไปตากผ้า โอ้ก็ทำไมเรามามาพูดอะไรเราโอ้ก็จะนอนอยู่เหรอป๊าเราโอ้โอ้ก็ง่วงที่สุดเหรอเราโอ้เราโอ้เราโอ้ โอ้ก็เป้าแม่เกินไป เราอ้วนเราอ้วน โอ้ยเว้านำกระท้อนหายใจเลยนะ <laughs> เอ้ยจะเป็นปัญหากันนะแม่กับลูกคนนะโอ้ยอีหลาคอยคือบ่ได้หมอนนะลูกหมอนแม่เย็บบ่ทันแล้วอยู่ <laughs> หมอนยัง ยังเย็บไม่เสร็จนะครับทุกคน
ไหนไหนไหน
ไอ้อ้วนมัน
อ้าวไข่หาย
ใครให้
ไข่หายไปไหน
โอ้เรามาพูดอย่างนี้ได้ยังไงล่ะแม่มาหาบูบี้โอไม่ได้แล้วโอ้โอ้ย
ไข่หาย
เอ้ยเป็นหักแม่เป็นคือหยังนี่เด้ อืม
ไข่หายไปไหนไม่รู้
อืม โอ้ก็รักแม่ที่สุดเลยแล้วโอ้ก็มานอนเฝ้าแม่เย็บหมอนให้เลยแล้วโอ้ โอ้ยเนาะ จะเป็นเจ้าคักเจ้าแน่เนาะนี่ละทาสเจ้าของแท้นะ
น้ำหมดแล้วมั้ง
หืม
น้ำหมดแล้ว
น้ำหมดแล้วเหรอ น้ำหมดแล้วเหรอแม่เหรอโอ้โอ้ทำไมพี่แว่นมานอนอยู่ตรงนี้ล่ะป๊า
อย่าไปกวนเขา
โอ้ไปกวนเขาเฮ็ดหยังไปปลุกเขาเฮ็ดหยัง เออ นั่นนั่นเฮ็ดหยังบุบัดนี้เฮ็ดคือเด็กน้อยแต่เนาะบัดนี้เอ้าเอ้า ดันหมอนโอ้ยอยากให้พี่แว่นหมุนหมอนเหรอลูก พี่แว่นหนุนหมอนหน่อยน้องเอามันหมอนไปให้หนูน่ะ โอ้ยน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยเพิ่นให้เอาหมอนให้เอื้อยเพิ่นนี่นั่นน่ะ อืม แม่ไปละ อ๋อหนูจะเอาหมอนให้พี่หนุนเหรอลูกโอ้ยเสียสละเหรอ อุ้ยแม่ ดูดิมันเอาหมอนให้พี่มันนั่นน่ะ มันดันดันดันเอาให้หนูหนุนหนุนหน่อย ให้พี่แว่นหนุนหน่อยไม่
หนูไม่หนุนเหรอ
คนไม่หนุน คนเอาให้พี่
เนาะ
โอ้ยเนาะ
เนี่ย
ให้พี่แว่นเนาะ ให้พี่แว่นใช่ไหมลูก โอ้ไม่หนุนใช่ไหมครับ อืม โอ้ยเพิ่นให้ใหญ่เพิ่นหนุนหมอน
โอ้ยหัวพี่เปียกหมดเลย
หัวพี่เปียกมันเคี้ยวหัว เออคือไว้บาด
ตัวเองไม่หนุน
ทำไมไม่หนุนล่ะลูกเสียสละให้พี่เหรอครับโอ้ยทำไมหนูรักพี่จังเลยเพิ่นเพิ่นเอาหัวดูดดูดดูดไปให้เอื้อยเพิ่น
อืม
อืมโอ้ก็รอใบนี้ไงล่ะมันของโปรดอ่ะโอ้ใบนี้มันใบโปรดของโอ้นะโอ้ แม่นนะมักใบนี้ให้กันนะแม่นก็สิทาใบนี้อยู่แล้วเว้ย ไปไหนล่ะทีนี้ แม่นนะสิเข้าโกงโอ้ยเอา ตื่นขึ้นมาแล้วมาเฮาโหลดแท้ ฮะ
ละเมอเหรอ
ละเมอละบาดนี่พี่น้องย่างตำโกงเด้อ ยังตำกงเด้ออ้วนเด้อ อย่ายางคือคนอ้วนลูกอย่ายางคือคนอ้วน ยางคือคนจอยลูกยางแบบผิวๆยางแบบผิวๆ <laughs> เออไปกินไปกินป้าพูดเล่นเฉยๆหรอโอ้ย
รอเอาไว้นี้
อืม ฮะเออหนานเห็นไหมทุกคน
เอาวางลงคนนอนเลย
ถ้าชอบใบนี้ก็ก็ใบนั้นเสียสลายพี่ทำทาหลายอ้วน ทำทาเสียสลายให้เอื้อยตัวนั้นนะเว้ยนะ นั่นนะ เสียสละให้เอื้อยแต่ว่าแต่ของมากใบนี้ ใบนี้มันชอบมากนะทุกคนเนี่ย ใบนี้ของเขา
ของพี่แวะ
ของพี่แว่น พี่แว่นก็ชอบพี่โอก็ชอบ เอายังเอาเอาเอามันจะบาดปากแล้วลูก เดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ